สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับถามมาตอบไป อี พี ที่สิบแปดครับผม สำหรับ อี พี ที่สิบแปดนี้นะครับคำถามมีอยู่ว่า เราจำเป็นจะต้องตัดรากกระบองเพชรทุกครั้งที่เราเปลี่ยนกระถางหรือไม่ คำถามที่ผมบอกเลยว่าดีมากนะครับ เพราะว่าการตัดรากกระบองเพชรเนี่ยมีความสำคัญกับการเลี้ยงกระบองเพชรมากๆสำคัญยังไง อธิบายฟังเลย คือ การเลี้ยงกระบองเพชรครับคือเขารากของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญในการหาอาหารมาก แล้วถ้าเกิดว่ารากเขาเนี่ยเยอะจนเกินไป เขาจะหาอาหารไม่ได้ บางต้นแบบรากแน่นกระถางเลย ต้นไม้พวกนั้นจะไม่ค่อยโตครับ เพราะเขาหาอาหารไม่ได้ รากเขาไม่สามารถเดิน เขาไม่สามารถรากเขาไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ทำให้รากเขาไม่ค่อยออก พอรากเขาไม่ค่อยออกเนี่ย เขาจะหาอาหารไม่ได้ ทำให้เขาไม่โต เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะต้องตัดหรือไม่ ให้ดูเป็นเคส by case ครับ เคส by case คืออะไร คือหลังจากที่เราลื้อกระถางออกมา ยกต้นไม้ออกมาปั๊บ รากไม้เนี่ยแน่นเป็นลูกกระถางเลย พวกนั้นต้องตัดรากแน่นอน อ่า เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน แล้วเราค่อยคุยว่าหลังจากตัดรากแล้วทำไงนะ เราเอาเรื่องรากก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเรายกขึ้นมาปั๊บ รากเขามีนิดเดียวครับ รากเกาะดินอยู่นิดเดียว พวกนั้นไม่ต้องตัด เราอาจจะแค่เอามือสาง เอารากฝอยออกบ้าง เอารากที่เสียออกบ้าง แค่นั้นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายกขึ้นมาปั๊บ รากมีพอประมาณ คือพอประมาณไม่ไม่เยอะมาก แล้วก็ไม่น้อยมาก อันนั้นอ่ะ เราแค่สางรากเขาออกก็พอ สางรากออกนิดๆหน่อยๆครับ เหมือนเหมือนเคส เหมือนเคสที่สอง อ่ะสรุปสามเคส ถ้าเคสแรกคือเคสที่ต้องตัดเยอะที่สุด ตัดให้ ออก ตัดรากฝอยออกให้หมด รากเส้นเล็กออกให้หมดครับ เหลือแค่รากเส้นใหญ่ไว้พอ แล้วก็เหลือขนาดของรากเส้นใหญ่เอาไว้สัก สองเซนจากโคนต้น เพื่อที่เวลาปลูกได้ปลูกง่ายๆ แค่นั้นเองนะ พยายามตัดราก ตัดแต่งราก ตัดแต่งราก ถ้าเกิดรากเขาเยอะมากๆ เขาจะหาอาหารไม่ได้ สิ่งที่สำคัญกับกระบองเพชรคือรากฝอย เขาจะใช้รากฝอยในการหาอาหาร อ่า โอเคนะ หลังจากที่เราตัดแต่งรากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้ารากเป็นแผลใหญ่ คือรากโขดใหญ่ๆ แล้วตัดให้มันเป็นแผลใหญ่ ให้ทิ้งเอาไว้ประมาณ ห้าวันถึงหนึ่งอาทิตย์ ห้าถึงเจ็ด วัน แต่ถ้าเป็นแผลรากเล็กๆ พวกรากฝอยอะไรพวกเนี้ย ก็ใช้เวลาในการตากแห้งประมาณ สามถึงห้า วันก็พอครับ หลังจากที่เราตากแห้งแล้วในเวลาที่โอเค รากแห้งดีๆ เราก็จับลงปลูกได้เลย ในดิน ลงปลูกเสร็จปั๊บ รดน้ำได้เลยครับ เพราะว่าเราตากเขาแห้งดีมากๆแล้ว ปลูกเสร็จรดน้ำได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราดึงออกมาแล้วมันไอ เคสที่รากมีนิดเดียวเราไม่ต้องสางรากเขาเราก็เอาไปสวมในกระถางใหม่ได้เลย ใส่กระถางใหม่ใส่ดินใหม่เติมดินให้เต็มโรยหินให้เรียบร้อยหลังจากนั้นห้ามรดน้ำห้าวันหรือหนึ่งอาทิตย์ครับ เพราะว่าพวกนี้เราจะไม่ได้ตากแห้งเรายกขึ้นมาปั๊บแล้วเราสวมเลยเราไม่สามารถรู้เลยว่ามันมีรากขาดหรือเปล่า เพื่อเป็นการ play safe ที่สุดอย่าเพิ่งรดน้ำ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันหลังจากนั้นค่อยปลูกเอ้ยหลังจากนั้นค่อยรดน้ำครับ ถ้าใครไม่เข้าใจไปย้อนฟังแล้วฟังช้าๆอีกรอบหนึ่งนะ ผมบอกเลยว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีดีดีมากๆต้องขอบคุณทุกคนที่ส่งคำถามเข้ามาทุกคนที่ถามคำถามเข้ามานะครับขอบคุณครับ สำหรับ อี พี นี้ผมว่าน่าจะประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube ของเราด้วยนะครับ PPS Garden นะ อ่าแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจของเราด้วยสวนกระบองเพชร PPS Garden ครับในนั้นก็จะมีไลฟ์สาระที่เป็นไลฟ์ถามตอบคำถามเกี่ยวกับปัญหาของกระบองเพชรแล้วก็จะมีไลฟ์ช้อปปิ้งอาทิตย์ละครั้งครับอ่าอย่าลืมไปดูนะคำถามที่คุณสงสัยสิ่งที่คุณอยากรู้ถามมาครับเราจะตอบให้กับถามมาตอบไป by PPS Garden ครับผมสำหรับ อี พี ที่สิบแปดนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ อี พี ที่สิบเก้าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรรอติดตามชมนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ